เจริญพรโยม อันนี้ก็เป็นห้องที่พระสงฆ์ได้จำวัดนะ อาอาตมาก็มาทำความสะอาด ปัดกวาดให้มันสะอาดแล้วก็มาอยู่ มีพัดลมเก่าๆห้องนี้รู้สึกจะหลายปีแล้วไม่มีพระมาพัก อยู่ที่วัดริมมูล ซึ่งวัดริมมูลนี่เป็นสำนักสงฆ์อยู่แต่ว่าใหญ่อลังการเหมือนวัดตอนนี้กำลังเดินเรื่องที่จะขอให้เป็นวัด อาตมาก็มาทำความสะอาดแล้วเก็บของเรียงให้ดี ก็มาเห็นตำราเรียนของพระ ระดับประโยคเก้าประโยคสิบอันนี้หนังสือนักธรรมเอกโอ้หนังสืออะไรบ้าง พระเจ้าห้าร้อยชาติเป็นนิทานชาดก เป็นนิทานสำหรับให้คนได้เรียนให้พระได้เรียนโอ้โหระดับมหาลัยเลยนะมหาลัยพระนี่ใครได้เรียนก็เป็นพระครูเลยล่ะหนังสือเต็มไปหมดเลยไม่รู้กี่เล่มต่อกี่เล่มโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยทั้งซีดีธรรมะอะไรมีหมดนี่นะครับวัดริมมูลนี่ก็จะอยู่ตำบลลำมูลอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรสมุดบันทึกอะไรไม่รู้นะโอ้โหดูเอานะโยมอาตมาก็เห็นเหมือนโยมนั่นแหละ <coughs> ขอให้โชคดีนะถ้าโชคดีแล้วถูกรางวัลก็ <coughs> โทรมาหาอาตมาบ้างนะ <laughs> อ่าโทรมาว่าดีใจที่ถูก <laughs> ก็ดูเอานะโยมขอให้โชคดีโชคดีนี่สมุดเก่าๆเนี่ยบันทึกไว้เป็นสิบปีแล้วมั้งเนี่ยอยู่ตรงห้องเนี่ยเป็นห้องรกร้างหยักใยฝุ่นเคลอะไปหมดเพิ่งมากวาดมาปัดอ่าหลวงพ่อให้มาอยู่นี่อ่าเจริญพรทุกคนขอให้มีความสุขขอให้มีความสงบจิตสงบใจนะโยมนะเจริญพร